ท่านที่เล่น Line นะครับก็คงจะได้รับ ข้อความ ประมาณว่านะครับ ที่ มีลงว่า เรื่องการใช้ป้ายทะเบียนรถปลอมมีความผิดตามกฎหมายอาญานะครับจริงหรือไม่เขาลงแบบนี้เขาบอกใครก็ตามแต่ใช้ป้ายทะเบียนรถปลอมเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายอาญานะครับทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมตรวจสอบแล้วนะครับข่าวนี้เนี่ยเขาตรวจสอบกับกรมการขนส่งทางบกเป็นข่าวจริงฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
แผ่นป้ายทะเบียนรถเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้ใช้เฉพาะรถคันที่แจ้งจดทะเบียนเอาไว้หนึ่งคันต่อหนึ่งหมายเลขนะครับหนึ่งคันต่อหนึ่งหมายเลขนะฮะข้อมูลหมวดอักษรหมายเลขทะเบียนจังหวัดที่ปรากฏในใบคู่มือจดทะเบียนรถและเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีป้ายวงกลมเนี่ยนะครับต้องถูกต้องตรงกันกรณีการแผ่นป้ายทำแผ่นป้ายทะเบียนรถขึ้นมาเองโดยไม่มีสิทธิ์ใช้หมายเลขทะเบียนนั้นเจ้าของรถและผู้ที่ทำแผ่นป้ายนั้นจะมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตราสองหกห้านะครับประกอบมาตราสองหกแปดฐานปลอมเอกสารราชการนะฮะ และใช้เอกสารราชการปลอมมีโทษหนักท่านผู้ชมฮะมีโทษติดคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทและอาจจะเป็นความผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์มาตราสิบเอ็ดฐานติดแผ่นป้ายทะเบียนรถไม่ถูกต้องตามที่ทางราชการกำหนดปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน และอาจจะมีความผิดอื่นตามพฤติกรรมที่เกิดขึ้นอีกคือคุณทำป้ายทะเบียนปลอมขึ้นมาเนี่ยคุณต้องเอาไปใช้ในการไม่ดีแน่
อืม
คุณเอาไปใช้ในการไม่ดีอะไรก็ตามแต่นั่นแหละมันก็จะมีความผิดตามมาอีกนะครับ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะว่าอันนี้เป็นข่าวจริงนะฮะเป็นข่าวจริง
อืม